สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นชุดฉีดยาอเลมิซึนะครับเครื่องเบนซินนะครับ3แรงครึ่งเพลาทดนะครับ ตัวนี้3สูบ6หุนนะครับชนตรงนะครับ ล้างกระปูล้างถังให้แล้วนะครับ นำไปใช้งานพ่นยา พืชผักต่างๆได้เลยนะครับ ความแรงใช้ได้ การฉีดยาผมราคามัน100 กว่าบาทนะครับถ้าแป๊บฉีดยาดีกว่านี้จะไปไกลกว่านี้นะครับ ท่านใดสนใจก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับเช็คพร้อมใช้ให้แล้วนะครับ เครื่อง เบนซินนะครับอเลมิซึนะครับ เครื่องแท่นปั๊มชนตรงนะครับนำไปใช้งานได้เลยนะครับ